สนับสนุนรายการโดย มาลีหัวหน้าแบ็คคอฟฟี่ กาแฟดำ100%เข้มเต็มรสชาติ ผักอบกรอบ ตราดีดีเวกจี้ โดยบริษัท GM Interfood วัดบางแพรก ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับมาพบกับผมเอกอัคคีครับ
กับผมสุสุดวรรณภพนะครับในรายการเอกสิริมงคลครับ
ครับผมเป็นรายการที่สนับสนุนโดย
ครับกาแฟดำมาริฮวาน่า Black Coffee กาแฟดำอารมณ์ดีนะครับ
กาแฟดำอารมณ์ดีนะครับโดยอาจารย์ไข่มาริวน่านะครับ และผลิตภัณฑ์ผักกรอบดีดีสองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท
ครับ
GM Interfood
กับเป็นนวัตกรรมอาหารรูปแบบใหม่อย่างกาแฟดำนี้ก็ไม่มีน้ำตาล
ครับ รูปแบบใหม่ ไม่มีน้ำตาลเป็นอาราบิก้าแท้ 100%
ครับ
กระป๋องละ 25 บาท
โอ้โห
นะครับ และก็ผู้สนับสนุน
ครับ
อีกแห่งหนึ่งก็คือวัดบางแพรกอำเภอบางบัวทอง
ครับ จังหวัดนนทบุรี
ครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเกษมธีรคุณ
ครับ ครับ
นะครับ ท่านก็เมตตา ให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับในการดำเนินรายการของเรา
ครับผม
นะครับ ก็เรียกว่าสนับสนุนให้เกิดรายการนี้ขึ้น
ใช่
ทางช่อง YouTube
เอกสิริมงคล
ครับผม
นะครับทางเพจเอกสิริมงคล
ครับ
จะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะ
ครับ รับรองว่าท่านจะได้รับรู้เรื่องราวที่มี
นะครับ
ประโยชน์มีคุณค่า
คือบางคนเนี่ย
ฮะ
บอกว่ามีพระเครื่องอยู่
ครับ
มีเครื่องรางของขลังอยู่
ครับ
มีตะกรุดมีนู่นมีนี่มีสีผึ้งมีอะไรต่างๆอยู่แต่
ครับ
ก็เอาวางไว้ที่บ้าน ไว้ที่หิ้งพระ
ครับ
ไม่รู้จะใช้ยังไง
ใช้ไม่เป็นเหรอ
ติดตามที่นี่
อ๋อไม่รู้วิธีการใช้
ว่า ถ้าเกิดคุณจะใช้วัตถุมงคลอย่างนั้นคุณต้องทำยังไง
ครับ และที่สำคัญเนี่ยวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลัง
ครับ ครับ
อย่างเฉพาะสายที่เขาเรียกว่าอย่างสายเสน่ห์สายขาวนะ สายเสน่ห์สายที่ทำให้เกิดมหาอำนาจเกิดตบะ เกิดบารมีเนี่ย
เมตตาค้าขาย
สายของอ้อนี่ไม่ใช่เป็นสองรองใครนะ
ครับ
เขาอ้อของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ครับ
เป็นสำนักตักกศิลามหาเวท นะครับจะโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องแช่ว่านกินเหนียวกินมัน
ครับ
นะครับทำพิธี ทางไสยเวทต่างๆสีผึ้ง
แล้วก็สีผึ้ง คราวที่แล้วก็เอาให้ดูไปแล้วสีผึ้ง
ครับ โอ้โห หมดอย่างรวดเร็ว
นะฮะสีผึ้งนี่ ต้องบอกเลยนะสีผึ้งทางใต้นี่นะหอมมากท่านผู้ชม
ครับ เขาก็ใส่ว่านเยอะ
เพราะผมเคยลงไปคือครั้งแรกที่ลงไปเลยนี่นะ
ครับ
ที่ผมเคยเดินทางเลยประจวบคีรีขันธ์ไปเนี่ยนะ <laughs> ครั้งแรกเลยนะ
ฮะ
ไปเจออาจารย์เปลี่ยน
อาจารย์เปลี่ยนอัจยานนท์
คุณเอกพาไป
ครับผม
อาจารย์เปลี่ยนก็มอบสีผึ้งให้ เหลือตอนนั้นรู้สึก เหลือจะประมาณ5 ตลับเองมั้ง
ครับ
ตลับ หมดแล้วหมดแล้วแกบอกหมดแล้ว ผมก็โชคดีมาก
ครับ
ได้มาอันหนึ่ง
อ๋อนึกว่า5เลย
ได้มาอันหนึ่งดิ
อันเดียว
แล้วก็คุณเอกเอาไป4
โอ้โห
เอาไม่ใช่
นะ ก็ มีพุทธคุณยังไงเอาไปใช้แล้วอะ
เมตตามหานิยมแต่ผมจะไม่ค่อยใช้แต่อาจารย์เปลี่ยนแกบอกว่า เด็ดสุดเลย ทวงหนี้
ทวงหนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ทวงหนี้นี่แบบ
ทาปุ๊บเสร็จแล้วก็ ใครเป็นลูกหนี้เดินมาหาจ่ายตังค์เลย
เขาสงสาร เห็นเดินมาน้ำตาคลอ <laughs> เดินมาน้ำตาคลอ
แต่ผมจะเก็บไว้เป็น ของครูบาอาจารย์
ครับ
จะไม่ได้ใช้นานๆจะใช้ทีนึง
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือเสาร์ 5ที่บอกว่าหลายวัดเลื่อนนะหลายวัดให้เลื่อนการจัดพิธีพุทธาภิเษกการปลุกเสกต่างๆเนี่ยเพราะภัยโควิด
ครับ
เพราะมีการชุมนุมเกิน50คนนี่เขาก็กลัวโรคระบาดนะใช่ไหมก็ว่าเชื้อมันจะกระจายกันไปขนาดเรานั่งถ่ายก็ยังห่างๆ
ต้องกันคาถาไว้ด้วย
ต้องมีการป้องกันนิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่ 28 มีนาที่ผ่านมาวันเสาร์5ก็มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับไอ้ไข่โคตรรวย
อ๋อเป็นพิธีปิดนะ
เป็นพิธีปิดคือทำที่วัดในเตา นะครับจังหวัดตรังโดยพระอาจารย์ประสูตินะครับก็เป็นพิธีปิดคนไม่เยอะนะครับแล้วก็ท่านก็ปลุกเสกอธิษฐานจิตให้ไอ้ไข่โคตรรวย
ครับ
วัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
เป็นไอ้ไข่เมืองนนท์รุ่นแรก วัตถุมงคลมีตั้งแต่เหรียญเม็ดแตงมีตั้งแต่ไอ้ไข่ขนาด7นิ้วองค์บูชาตั้งบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าทุกรายการเข้าพิธีหมดเลย
ครับ
นะครับปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
วันเสาร์5ตรงกับ5ค่ำเดือน5นะครับแต่เป็นพิธีปิด
อันนี้5แบบครบเลย
ครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ทางเอกสิริมงคล
เอกสิริมงคล inbox เข้ามาสอบถามเบอร์โทรที่เราโชว์ให้ดู
ถูกต้องแล้วเราก็จะเป็นสะพานบุญให้
ครับผม
นะครับผู้ที่สนใจ วัตถุมงคลไอ้ไข่รุ่นแรกเด็กสร้างวัดบางแพรก
ครับ
นะครับคือวัดทุกวัดมีเด็กวัดหมดอะ เด็กวัดก็ไอ้แดงไอ้ดำไอ้ไข่ไอ้เขียวไอ้ขาวมีทุกวัด
ครับ
วัดบางแพรกก็มีนะครับแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเกษมธีรคุณ
ครับ
ก็นึกถึงบุญคุณของ เด็กวัดตั้งแต่โบราณมา
ใช่ใช่
เพราะวัดบางแพรกเนี่ยเป็นวัดตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา
ส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ทางวัดแถบนนทบุรีก็จะเป็น
วัดเก่าแก่
วัดเก่าแก่ครับ
เมื่อก่อนชื่อวัดละครธรรมนะครับ
นี่คือการก่อกำเนิดผมกับเพื่อนผมที่ทำมาโลน่าแบล็คคอฟฟี่ขึ้นมา เพื่อ ให้เราได้ ทำสิ่งที่เรารัก ได้อย่างไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังถ้าหากเรามีโอกาสที่จะทำ ลองดูครับ เข้ม ดังพิธีของคนใต้เลย
มาลีหัวหน้า Black Coffee ลงมือทำคือคำตอบ
เดิมเนี่ยวัดบางแพรกชื่อวัดละครธรรม
ครับ วัดละครธรรม
เป็นวัดโบราณ
อ๋อ
อายุก็300 กว่าปีแล้ว
ก็แสดงว่าคณะละคร
คณะละคร
สร้าง
มาพักแล้วก็สร้างเป็นวัดขึ้นมานะครับอยู่กลางสวน
อื มครับครับ อยู่กลางสวนเลยนะ
ริมคลองบางแพรก
อ่าครับ
ก็เลยต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางแพรกเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาสมัยรัชกาลที่
ครับ ครับ
3นะครับก็เลยมีการจัดสร้างไอ้ไข่
อืม อืม
เด็กสร้างวัดบางแพรกขึ้นมาที่สำคัญคือมีพระเกจิอาจารย์สายใต้นะ
ครับ
ปลุก เขาเรียกปลุกจิตอะ
เออ ครับ
ปลุกจิตของกุมารเทพไอ้ไข่เนี่ย
อืมอืม
ของเด็กวัดเมืองนนท์เนี่ย
ครับ
ให้เป็นพิเศษ
ให้เป็นพิเศษด้วยนะ
จะเป็นใคร
อืม
พระเกจิรูปใดหรือฆราวาสสายไอ้ไข่
ครับ อืม
ที่บอกว่าโด่งดังเนี่ยจะเป็นใครต้องติดตามกันในรายการของเรานี่แหละ
ครับ อ่ะ อ่ะติดตามกันนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไข่
เออ
เด็กวัดเมืองนนท์ก็ปลุกเสกไปแล้ววัตถุมงคลเมื่อวันเสาร์ห้าแต่วันนี้
ครับ ครับ นี่ผมกำลังถามอยู่พอดีที่เป็นแท่งๆอยู่เนี่ยคืออะไร
<laughs> อันนี้เนี่ยไม่ใช่ของ ไก่กาปาจิงโกะนะครับ
เออไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่คือ
ตอนแรก
น้ำมันเสือ เสาห้า
น้ำมันเสือเสาห้า
น้ำมันเสือเสาห้านะครับนี่ที่เราเห็นใน โหลเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่ยาดองเหล้าเสือ11ตัว12ตัวนะ
อืม
แต่นี่คือน้ำมันเสือนะครับ
อืม
น้ำมันเสือเนี่ยประกอบพิธีหุงโดยอาจารย์เปลี่ยนอัตยานนท์
โอ้นะหอมหอม
นะครับและอยู่ในแพคเกจจิ้งที่แบบ สวยงามมาก
แล้วคนบอกน้ำมันเสือจะเป็นกลิ่นไงหอมครับ
แล้วพกพา
เนี่ยหอมหอมฉีดแล้วเมื่อกี้
นะพกพาแบบไปไหนมาไหนนะครับ
ครับ
สะดวก
อื
นะครับ
ม
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดี
ครับ
นะครับเป็นน้ำมันเสือตะปบทรัพย์
ครับ
ปลุกเสกหุง
อืม
เมื่อวันเสาร์ที่6กรกฎาคม2562
อ๋อพร้อมกันกับสีผึ้ง
พร้อมกับสีผึ้ง
สีผึ้ง
ที่เรานำเสนอไปครั้งที่แล้ว
ครับครับอืม
นะครับนี่เป็นน้ำมันเสือ
น้ำมันเสือนะ
ถามว่าประกอบด้วยอะไรก็ประกอบด้วยว่าน108ชนิด
อืม บ้าน108นะครับ
หุงต้มในกระเคี่ยวอ่ะ
เออ
ในกระทะใหญ่เลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นมหาว่าน
อืม
จ่าว่าน
ครับ
นะครับกงจักรพระอินทร์อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะ
อืม ครับ
ว่านขุนแผนสะกดทัพ
ขุนแผนอืม
ที่สำคัญมีน้ำมันเสือ18ตัวของเนนดอย
น้ำมันเสือ18ตัวเนียนดอย
เนนดอยเมืองตรัง
อ่า อ่า
น้ำมันเสือของพระท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่
ครับ
นครศรีธรรมราช
ครับ
นี่เป็นน้ำมันเสือแท้ เป็นของเก่าเก็บโบราณ
ของเก่าเก็บโบราณ
เป็นหัวเชื้อมาผสม
เอามาผสมนะ
แล้วก็มีว่านหนังเสือ
ว่านหนังเสือ
แก่นไม้กำลังเสือโคร่ง
โอ้นี่จับได้เย็นๆนะ
ว่ามีอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับเสือเนี่ยเยอะมากก็มีการแบ่งน้ำมันออกมา
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในหลอดแพคเกจจิ้งแบบทันสมัย
เหมาะพกพาสบาย
ๆใช้ทำอะไรมั่งลุงน้ำมันเสือ
น้ำมันเสือใช่ไหม
ครับ
น้ำมันเอามาถามผมจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> เวลาเราจะเดินทางไปนี่มีหลอดเล็กกับหลอดใหญ่นะ
คือผมรู้แต่เสือนี่คืออำนาจตบะ
ครับ
แล้วก็
แต่เวลาเราจะเดินทางไปไหนผมจะอธิบายให้ฟังอาจารย์เปลี่ยนเขาสอนไว้ว่าเวลาคุณจะเดินทางไปไหนนะลูกจะไปหาลูกค้าจะไปหา ผู้หลักผู้ใหญ่นี่คนนี่เห็นไหม
ทำไง
เหยาะน้ำมันเสือนะครับ นี่
แบบอ๋อเมื่อกี้ผมทำไปแล้วนี่
แล้วก็ลูบหน้านะครับลูบหัว นะครับลูบไม้ลูบมือลูบหน้าลูบตา น้ำมันเนี่ยผ่านความร้อนสูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอันตราย หอมเพราะว่ามีว่านต่างๆ108 ชนิด เนี่ยแล้วเราก็ลูบหน้าลูบตาลูบผมและมีคาถาให้
มีคาถาด้วย
มีคาถาด้วยนะครับในการที่จะเรียกกำลังเสือ
ผมมันแผลบเลย
เวลาจะไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่จะไปหาลูกค้าโดยเฉพาะ พนักงานขายฝ่ายการตลาด ฝ่ายบุคคลเนี่ยบางทีปกครองคนไง
อ๋อ
เราเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลเราจะพูดแล้วให้พนักงานเชื่อฟัง
ใช่
เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการจะพูดให้ลูกน้องเชื่อฟัง มันต้องมีอำนาจบารมี
ครับครับ
งั้นน้ำมันเสือ สำคัญ
ครับ
ปลุกขวัญกำลังใจ
ใช่ใช่
ใช่ไหมสร้างขวัญกำลังใจ ให้เรามีความรู้สึกว่าตบะบารมีมันเกิด
สนใจ ทาง inbox เข้ามาได้
ได้
เบอร์โทรศัพท์
นะครับ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
แน่นอน
แน่นอนเลยนะติดต่อเข้ามาได้แล้ว
ที่สำคัญเหมือนที่บอกไง ประกอบพิธีเขาอ้อนี่ชัดเจน
ครับ
ชัดเจนเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนอัจฉริยานนท์นะฮะ
นี่ผมชอบมากเลยเนี่ย
รูปหล่อ
ชอบมากเลย
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
มี2ไซส์นี่สำหรับสุภาพสตรีนี่แบบหลอดเล็ก
อ้าวแล้วทำไมต้อง
สุภาพบุรุษหลอดใหญ่
สุภาพสตรีหลอดใหญ่ไม่ได้เหรอ
เอาจะได้หมดอะ
อ๋อ
หรือว่าคิดว่าสุภาพสตรีชอบใหญ่
ชอบหลอด
ๆมันก็ชอบหลอดเล็กเวลาพกพาสะดวก
อ๋อกระเป๋าเล็ก
กระเป๋าเล็กไงลุงนี่ก็คิดเยอะ
อ๋อโอเค
สุภาพสตรีจะแต่ถ้าจะหลอดใหญ่ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน
จะได้นานๆไง
ได้นานๆก็สั่งไป2ไซส์ก็ได้นะครับแต่บอกก่อนนะครับว่ามีจำนวนจำกัด
อ้าว
จำนวนจำกัด
เหรอฮะ
ผมหวง
ไม่ใช่ว่ามี
อ๋อไม่ได้หวงกันได้บ่อยๆ
โอ้โห
เสาห้านี่มันไม่ใช่ว่า
แล้วที่สำคัญคือเสาห้าที่ผ่านมาก็ทำไม่ได้ด้วย
ทำไม่ได้ นี่เป็นเสาห้าที่แล้ว
เสาห้าที่แล้วนะ
เสาห้าที่แล้ว
เสาห้าปีที่แล้ว
ได้น้ำมันเสือแล้วผมก็แช่ว่าน
ครับ
อยู่ในถ้ำเห็นทุกขั้นตอนกระบวนการ เพราะฉะนั้น
แล้วตอนแช่ว่านเขาไม่ให้หลับตาเหรอ
หลับตาทำไมอ่ะหลับตาทำไมต้องลืมตาเราจะได้เห็น
ตา
ลืมตามอง
ไม่ใช่นอนหลับ
ไม่ใช่ไม่ได้นอนในอ่าง นี่นอนในเรือนะครับแล้วก็
ครับ
มีน้ำว่านตลอด
อันนี้เข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ย
ก็เข้าใจสมัยนี่ต้องเอาเสือมันเสือหยอดตาวะเนี่ย แล้วไม่ใช่แบบเผลอไปหยอดตานะไม่ใช่น้ำมันหยอดตาไม่ใช่ไปพ่นใส่ปากกิน
ไม่ใช่ครับแบบทำแบบเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้
นะครับก็คือนี่แหละเหมือนเมื่อกี้ นะครับ
ครับ
แล้วก็บริกรรมคาถา
ครับ
ถ้าผู้ที่สนใจจะเช่าหาบูชาติดต่อมาได้
ติดต่อ inbox เข้ามานะครับเบอร์โทรเข้ามาครับ
ครับแล้วเราจะบอกคาถาให้มีคาถาให้นะครับแล้วก็ packaging อย่างที่บอกว่าสวยงามปลุกเสกหมดนะครับหน้ากากต่างๆนี่แหละครับเป็นสิ่งพิเศษพิเศษ ที่เป็นมงคล
ครับ ท่านที่กดไลค์กดแชร์
ครับ
Subscribe ใน YouTube เอกสิริมงคล
มีอะไรมอบให้ 5 ท่านพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
รส235
ครับ
มีมวลสารของอ้อด้วย
ใช่
แล้วก็มวลสารอีกเยอะมากนะครับที่ ผสมอยู่ในองค์นี้
ก็เท่าที่ทราบนะก็ที่คุณเอกเก็บสะสมมา ทั้งหมดนะ
ใส่ในนี้
ใส่ในนี้นะ
เพื่อให้ทุกคนได้ของดี
ใช่นะครับ
แล้วไม่มีให้เช่าบูชาที่ไหน
ไม่มีครับแล้วก็พระเกจิปลุกเสกนี่โอ้หลายรูป
16 วาระครับ
หลายรูปเลย แล้วก็
วาระ
สบายใจได้
เต็มที่
เต็มที่5ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ในเพจเอกสิริมงคลกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube ช่องเอกสิริมงคล
ครับและท่านจะได้ของดีไป
ครับ
ไปใช้พกพาบูชาติดตัวและอย่าลืมนี่ทิ้งท้ายสีผึ้ง
สีผึ้ง
ใช้คู่กับน้ำมันเสือ
ครับ
รับรองเหยื่อไม่หนีไปไหน
ค้าขายร่ำรวย
แน่นอน
นะครับ
แล้ววันนี้รายการเอกสิริมงคลเวลาหมดลงแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับกาแฟดำมารีฮุนด้าแบล็คคอฟฟี่กาแฟดำอารมณ์ดีนะครับ
แล้วก็ผักกรอบดีดี
ครับ
นะครับ2ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทเยมิเตอร์ฟู้ด
ครับ
และวัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับผม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเกษมธีรคุณ
ครับ
นะครับสนับสนุนรายการของเรานะครับและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการเอกสิริมงคลกับผมเอกอัคคีครับ
กับผมสุดๆบรรณภพครับ
สวัสดีครับ